มาแล้วค่ะ เตรียมเกี่ยว เดี๋ยวข้าวก่ำพู้นไกลๆ พู้นค่ะ มาแล้ว มาแล้ว ไอ้พู้นข้าวก่ำเฮาค่ะ โอ้ ย่างไปค่ะเฮา เกี่ยวแล้ว ข้าวก่ำของเฮาค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เกี่ยวข้าวก่ำ ตอนนี้ล่มค่ะ ข้าวก่ำเฮาล่ม โอ้ กำลังมา นกกะหลาย โอ้ ยกขึ้นแล้วก็เกี่ยว โอ้ยค่ะ แม่มาแล้วค่ะ
เอามาเกี่ยวข้าวสองคนแหม
มาเกี่ยวข้าวค่ะ เกี่ยวได้เกี่ยวข้าวก่ำแล้วค่ะ พุ้น พุ้น น้องกำลังเกี่ยวให้ <laughs> ยืนชม ค่ะ เกี่ยว โอ้ ข้าวก่ำเฮา
ยกขึ้น ยกขึ้นเลย
แม่น โอ้ย เฮ็ดดีอีหลี
หลายๆ เกี่ยวเลย ยกขึ้น ยกขึ้น
โอ้
เป็นปัญหาเลย
ว่า
โอ้ บัดนี้ก็แล่นวนๆๆๆ เสีย
พุ้น พุ้นน่ะนก
พี่ เฮาต้องมาจังซี่
นี่ค่ะ โอ้ กำลังเกี่ยวข้าวก่ำค่ะตอนนี้ พุ้นน่ะ <laughs> อยู่ข้างหลัง
เห็นรถปะ
เห็น เห็น เห็นรถอยู่ข้างหลัง นั่นแหละค่ะ ข้าวก่ำเฮาพู้น โอ้ย รถกำลังทำงานเลย
แก่บ่แก่ต่างเกี่ยวอย่างเดียว
เกี่ยวอย่างเดียว <laughs> ก่ำเฮากำลังเกี่ยวค่ะ นั่งแบบใกล้ชิดเลย อุ้ย นกบินว่อนเลย ฝนกะตกริน เกี่ยวค่ะ เกี่ยว สิได้มาเกี่ยวเอาแล้ว เอาฝนตกนี่ค่ะ พ่อกำลังมอบข้าวออกจากคันแทนาค่ะ นี่ค่ะ กำลังเร่งทำงานอยู่ค่ะ ฝนตกมาแล้ว ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ฝนตก ฝนตก เมือบ้าน เทิงฝนตกปะเนี่ย โอ้ โอ้ยค่ะ เทิงฝนตก ตกเขา โอ้ย
มา มา มา
เตรียมสอบค่ะ เทิงฝนตกมา แม่คือได้หลายแผนกแท้ พ่อมาแม่พ่อ โอ้ย ไหลลิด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 เลย
มา